สวัสดีเพื่อนชาวเซิร์ฟสเก็ต วันนี้ผมจะมาทำการเปลี่ยนสปริง ใน truck ของ ตัวเซิร์ฟสเก็ตของ swelltech นะครับ ซึ่งของผมมันก็หักอยู่ จริงๆมันไม่ได้หักตอนผมเล่นนะครับ มันหักตอนผมบิดมัน ที่ผมมาบิดมันเพราะผมรู้สึกว่าตอนนั้นตัว truck เนี่ยมันเหมือนมันจะเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งอะไรเงี้ย แต่มันก็ไม่เยอะ แต่เวลาตั้งไปบนพื้น แล้วพอเรา เข็นมันเปล่าๆนะครับ แผ่นมันก็วิ่งไม่ตรง กินซ้าย ผมก็เลยเอาแผ่นมาทำการบิดสปริงบิดขวา แล้วมันก็เลยหัก ตอนที่บิดแล้วมันหักนะครับ จริงๆผมก็ไม่ได้ บิดมาก บิดแค่ มาสักระยะหนึ่งพอตึงมือนิดหน่อยมันก็หัก มันไม่เหมือนตอนที่มันยังเป็นสปริงใหม่ๆนะครับ เราสามารถบิดไปได้เยอะกว่านะครับ ในความรู้สึกที่ผมจำได้นะเพราะผมเคยบิดมันเล่นอยู่ บิดไปได้เยอะกว่านะครับ มันก็ยังไม่หักนะครับ บิดไปบิดกลับ ผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเพราะ ความล้าของสปริง มันก็เลยหักง่ายกว่าความรู้สึก ที่เคยบิดมันเล่นนะครับ จริงๆแล้วสปริงตัวนี้ผมก็เคยเปลี่ยนมาก่อนแล้วครั้งหนึ่งตอนนั้นที่ผมเปลี่ยนเพราะผมมีความรู้สึกว่าเวลาผมเล่นแล้วผมเลี้ยวนะครับ ผมเหยียบบอร์ดกดลงไปนะครับ บอร์ดมัน บิดมุด เลี้ยวฟึบ ผมคิดเอาเองนะว่าสปริงมันคง นิ่มมันคงน่วมจากการที่เราเล่นเยอะนะครับ คิดว่าตัวเนี้ยคงล้า ผมก็เลยทำการถอดเปลี่ยน แต่พอเปลี่ยนไปแล้ว พอเอาไปเล่น พอเลี้ยวแล้วมันก็ยัง เลี้ยวแล้วมันก็บิดตัวแบบมุด เหมือนเดิม เอาไปเอามาจริง ๆ แล้ว ตัวที่มันล้าจริงๆ กลายเป็น สปริงคู่นี้มากกว่า มันยืดมันล้ามากกว่า ผมก็เลยทำการเปลี่ยนสปริงคู่นี้ พอเปลี่ยนสปริงคู่นี้ เอาไปเล่น อาการเลี้ยวแล้ววูบเลี้ยวแล้วมุด มันก็หายไป มันก็ดีขึ้นระยะหนึ่งจนเรา เล่นไปเรื่อยเล่นไปเรื่อยเล่นไปเรื่อยอาการนี้มันก็กลับมาอีกนะครับ คือหน้าวูบหน้าไวนะครับเลี้ยวแล้วมุดเลี้ยวแล้วมุด ก็ ผมสรุปเอาเองนะว่า มันก็สุดท้ายก็เป็นเพราะ การล้าของสปริงนะครับ คู่หน้านี้ซะมากกว่านะครับ จริงสปริงตัวนี้ ผมเคยถอดเปลี่ยนแล้วนะครับ ตอนนั้นก็ใช้เวลาพอสมควรครับ สปริงเวลาพอเราเข้าไปอยู่ใน truck นะครับ กว่าจะดึงได้มันแข็งมากครับ ดูเหมือนจะไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ แต่ตอนที่ผมเปลี่ยนคราวก่อนมัน ยากมากนะครับ โอเค เรามาเริ่มกัน ถอดน็อตก่อนนะครับ ถอดน็อต truck ถอดออกมาแล้วก็จะสังเกตว่า น็อต3ตัวนี้จะยาวไม่เท่ากัน ตัวที่ยาวกว่านะครับเป็น น็อตของ รูหน้านะครับของ truck นะครับ เพราะว่าแผ่นยางรอง truck ตัวนี้นะครับด้านหน้ามันหนากว่าน็อตตัวหน้าจึงต้องยาวกว่า คราวที่แล้วผม ใช้คีมตัวนี้นะครับจับ บีบนี้ ในมุมที่อยู่อย่างนี้ มันบีบได้ยากครับมันบีบยากเพราะว่าตัวคีมมันมุมของปากคีม มันทำงานลำบากนะครับผมประกอบกับ สปริงก็แข็งมากๆนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวลองใช้ปลายแหลมปากงอตัวนี้นะครับในการทำงานดูซิว่าจะเปลี่ยนยากง่ายสักแค่ไหนตอนเราใส่สปริงลงไปนะครับ พลิก ให้ถูกด้านด้วยนะครับผมถ้าเราผิดด้านก็จะเห็นเลยว่า นี่ สปริงมันลอย ออกมาจาก truck นะครับ ถ้าถูกด้าน มันก็จะอยู่ใน ระดับ เสมอกับแกนนะครับผมจะใส่ สปริงข้างไหนแล้วก็เอียง truck ให้ ห่วงสปริงนะครับไปอยู่ใกล้แกนพอ ใส่มันได้จะมาใส่ข้างหนึ่งแล้วก็เบี่ยง truck ให้สปริงมาอยู่ใกล้แกน ลองข้างนี้ก่อน ที่เห็นผมกำลังทำอยู่นี้นี่ผม ล่อมาชั่วโมงกว่าแล้วนะครับแล้วผมก็ใส่ไปได้แล้ว1รอบผมได้ทำการถอดมันออกมาใหม่นะครับเพื่อที่จะได้ ทดสอบใส่เข้าไปใหม่นะครับโดย จะจำ เทคนี้ไว้เป็นต้นแบบนะครับเวลาใส่ทีแรกผมพยายามใส่ข้างซ้ายนะครับด้วยการ คล้องนี่ไว้ แล้วเกี่ยว ด้านซ้ายให้เข้าไปนะครับแล้วก็มาเกี่ยวด้านขวาให้เข้าไปซึ่งมัน ใส่ไม่ได้เลยนะครับขณะที่พยายามเกี่ยว ตัว ช่วงที่หักเป็นตัว V ตรงนี้ครับมันหลุดออกจาก แกนกลางนี้ตลอดนะครับทุกครั้งผมก็เปลี่ยนมุมเปลี่ยนวิธีไปเรื่อยแล้วก็มาเจอ อันนี้คือผม จะใส่แกน ข้างขวาก่อนโดยแรกเริ่มเราก็ต้องคล้องไว้แล้วก็ให้ สปริงนะครับ ขึ้นมาขี่อยู่บนแกนนี้ก่อนนะครับสักหน่อยหนึ่งครับแล้วเราก็ใช้คีม บีบ นะครับ บีบ เพื่อที่จะให้ ตัวสปริงลงไปอยู่ในแกน แบบนี้นะครับนี่ลงมาแล้วนะ อัดมันสักหน่อยนะครับ มันจะขี่อยู่ มันจะเกี่ยวอยู่นิดเดียว ครับเราก็กดมันไปไม่งั้นเดี๋ยวมันหลุด โอเค ทีนี้ก็เอาฝั่งนี้นะครับขึ้นมาข้างนี้นะครับโดย ตอนที่ทำฝั่งนี้เข้ามานะครับ ผมไม่ได้ใช้คีมบีบนะครับเพราะว่า มุมมันไม่ได้เหลี่ยมมันไม่ได้นะครับ ผมใช้การ เอาไขควง งัด นะครับ แบบนี้ เราต้อง บิดคลักนิดหน่อยนะครับเพื่อเป็นการยันให้สปริงเข้าไปใกล้ที่สุดนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วผมก็เอา ไขควงปากแบนนะครับ หลุดหลุดหลุด กำลังเป็นอะไรที่ยากอยู่บ้าง สังเกตว่า ทดลองบีบจน ตรงนี้เยินหมดแล้ว เพราะมันเป็นอลูมิเนียม ลงมาแล้ว ดันมันลงไป ฮะ ปิด ดิ้นดิ้นดิ้น เข้าไปแล้วครับ โอเคครับเข้าไปเรียบร้อย นะครับเรียบร้อยเข้าไปจนได้นะครับผม บอกเลยที่เห็นที่ผมทำนะครับ ผ่านการตัดต่อมาแล้วนะครับ ผมปล้ำมันอยู่ สุดท้ายก็ เป็นชั่วโมงเหมือนกันนะครับ น่าจะมีชั่วโมงกว่าๆนะครับ ผมพยายามหาเหลี่ยมหามุมมันตรงกลางก่อนมั่งใส่ข้างซ้ายก่อนมั่งอะไรก่อนมั่งใส่ข้างขวา จนสุดท้ายผมก็ทำจนได้นะครับ พอผมใส่ได้ผมก็ถอดออกมาใหม่แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่อยู่2ครั้ง จนมั่นใจว่าขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ง่าย ที่สุดแล้วนะครับ ในการใส่ผมก็เลยถ่ายใหม่นะครับ เป็นเทคที่ ใส่ให้ดูไปเมื่อกี้นะครับ ผมหันด้าน V นะครับ เข้าหาตัว ผมก็จะเอา ตรงกลางนะครับคล้องเข้าไปก่อน พยายามใส่ห่วงขวาเข้าไปที่แกนนะครับให้ได้นะครับ ใช้คีมนะครับ ปากแหลมปลายงอตัวนี้ครับ บีบสปริงนะครับ เข้ามา ให้มันลงไปในแกน ทางซ้ายบิด truck เข้าไปให้สปริงเข้าไปอยู่ใกล้กับแกนนี้มากที่สุด แล้วก็ ใช้ไขควงปากแบนนะครับแล้วก็ยกงัดมันยักงัดมันสปริงมันก็จะยืดยืดมาเรื่อยนะครับงัด ฟึบโพะแล้วมันก็จะไหลลงไปในนี้ ก็บอกเลยว่าล่อไปเป็นชั่วโมงนะครับ แต่พอหาจังหวะมันได้นะครับ หาขั้นตอนมันได้ ถอดแล้วใส่ใหม่ถอดแล้วใส่ใหม่ก็ไม่เกิน10 นาที ฝากขั้นตอนนี้ไว้นะครับ กับเพื่อนๆนะครับ ก็หวังว่าสักวันหนึ่งคุณจะมีโอกาส ได้ ใส่สปริงใน truck ของ swelltech นะครับผม อย่าท้อนะครับ อย่าท้อ อย่าพึ่งท้อนะครับ มันอาจจะยากสักหน่อย สปริงโคตรแข็งเลยแข็งใส่จนนี่ผมมือล้าล้าไปหมดนะครับ กว่าจะได้ โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณครับ